ສະບາຍດີທຸກຄົນ ພົບກັບຊ່ອງ phakineikleo ມື້ນີ້ພາມາກິນສົ້ມພີ່ນ້ອງ ສົ້ມໝູ ທີ່ຫຼອດໃຫຍ່ຫຼອດອີ່ຫຍັງເດ້ພີ່ນ້ອງ ສົ້ມໝູ ວ້າວ ສຸດຈັດເລີຍ. ມັນກັບເຂົ້າໜຽວ. ມັນເຮັດແບບແຂງໆ ເດ້ງໆ ດຶງໆ ເລີຍ ມີແຕ່ໜັງເນັ້ນໆ ເລີຍ. ຕ້ອງມະເຂືອໜ້ອຍ. ເຂົ້າກັນຄັກໆ. ກິນສົ້ມໝູຕ້ອງຂາດບໍ່ໄດ້ກໍຄືໃບໝາກຍົມນະພີ່ນ້ອງ ເປັນຂອງຄູ່ກັນເລີຍ ຫາກິນແຮງແຊບ ໃບໝາກຍົມແຕ່ວ່າ ລູກໂດດ.
เนื้อเน้นๆ เด้อพี่น้อง เชิญเบิ่งเด้อ อยากนั่งเพิ่นแบบเพิ่นหลายๆ เด้งดึงเด้งดึงเด้งดึงเลยบัดนี้ โอ้โห คักสุด เป็นหมูดุซะเลย ของแก้มที่แบบสำเร็จพี่น้อง นี่ก็บ่ฮู้ว่ามะเขือหยังพี่น้อง มันจะเขาขายอยู่ตลาดก็เลยซื้อมา แต่ว่ากรอบกรอบเลย ถ้าผู้ใดมักกินหนังหลายๆ เลยว่า ตัวนี้ที่บอก โอ้ โคตรหลายเด้อพี่น้อง หนังมัน เนื้อมันก็เด้งเด้งดึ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 งเลย กินกับข้าวเหนียว มันฮ้อน แต่ว่ามันก็บ่มีอ้ายอะไร เป็นคนที่ว่ามักกินส้มนี่ล่ะ ส้มหมูนี่มันมัก ส้มหมูกับหมากเผ็ดนี่เข้ากันคัก อีกแล้วนะ ข้างในก็หลายพี่น้อง โอ้ เวลากินส้มต้องขาดบ่ได้คือใบหมากยมพี่น้อง กินใบหมากยมคือว่าเข้ากันคักคัก แบบมันตัดเลี่ยนกันเลยนะ ว้า เกือบติดพุงเนาะพี่น้อง สิบ่ได้กินข้าวเลย ติดโต๊ะนี่ โอ้โห คลิปกะจบเพียงเท่านี้ ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง phakineikleo